ถึงคิวพี่ใหญ่ของแก๊งแล้วนะคะ กับพี่ป๊อกปิยธิดาที่รับบทเป็นดุจดาวนะคะ ในซีรีส์ Hangout เปลือกรักปมลวงค่ะ ที่ต้องมารับไม้ต่อนะคะ กับปมปัญหาชีวิตรักที่กำลังรอจะถูกเปิดเผย บอกเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าหนักหน่วงแล้วก็ทรหดยิ่งกว่าน้องๆทั้ง สี่ คนอีกค่ะ
ป๊อกปิยธิดาและแพนเค้กเขมนิจสองสาวผู้เดินเรื่องช่วงโค้งสุดท้ายใน Hangout เปลือกรักปมลวงที่ทั้งสวยและ perfect สะท้อนคำตอบของเปลือกที่ห่อหุ้มชีวิตรักได้อย่างถ่องแท้จริงๆค่ะหากคุณผู้ชมคิดว่าชีวิตของโสมสุดาหรือแพนเค้กเขมนิจในซีรีส์นี้ดราม่าแล้วแล้วก็คงอาจจะต้องเตรียมใจให้กับความพีคของชีวิตครอบครัวดุจดาวพี่ใหญ่ของแก๊ง Hangout ผู้คอยให้คำปรึกษาน้องๆมาโดยตลอดก็ได้ค่ะแม้ดุจดาวหรือป๊อกปิยธิดาจะรับบทเป็นพี่ใหญ่ปิดฉากเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้แต่หากทุกคนได้ชมแล้วจะรู้ทันทีว่าเธอคือคำตอบและจุดเริ่มต้นของแก๊ง Hangout ติดตามบทสรุปชีวิตรักของห้าสาวได้ใน Hangout เปลือกรักปมลวง
คุณสมคุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ
ปัญหาแค่นี้สมต้องผ่านมันไปให้ได้ พวกผู้ชายก็ชอบหาเศษหาเลยตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
เบญจานี่ผมเคยพูดหรือว่าผมผมจะไม่อยู่กับคุณเนี่ย
ผู้ชายเนี่ยตอนมันจะเอาเนี่ยมันพูดได้ทุกอย่างนั่นแหละ
เจดุดเขามีลูกชายโตเป็นหนุ่มแค่เนี้ยหนูก็อึ้งไปดอกนึงแล้วนะแล้วไหนยังมีแม่ที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลอีกเราแทบจะไม่รู้จักเจดุดเลย
เรียกว่าเข้มข้นสุดๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้นะคะ กับซีรีส์ Hangout เปลือกรักปมลวงนะคะ ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 เลยค่ะ